วันนี้นะคะเราอยากรู้จักน้องเปมากขึ้นเราก็เลยชวนมาทำรายการใหม่ โดยมีแขกรับเชิญใหม่เข้ามาด้วยนะคะเป็นเพื่อนบ้านจากร้านสโลแจมคือดรนชนะคะดรนชนเนนชช้างนะคะ นั่นแหละค่ะชื่อเขานะคะดรนชนะคะก็ อยากจะมารู้จักน้องเปน้องบอล่
ใช
เขาเป็นคนพูดเองว่าเฮ้ยเด็กคู่นี้มีอะไรที่อยากถาม
ใช่ใช่ ถูกถูก
ในเชิงจิตวิทยา
ด้วย
พฤติกรรมศึกษา
ด้วย
เชิญถามเลยค่ะ
เอาให้เราเริ่มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
น้องเปเป็นอะไรนะชื่อมันมายังไงนะชื่อ
้ <laughs>
สเปรย์เหรอคะ
ใช่
ก็แม่เป็นช่างเสริมสวยก็เลยตั้งชื่อว่าสเปรย์
คุณแม่สวยปะ
สวย
คุณแม่เคยเป็นนางงามปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วเราหน้าเหมือนพ่อหรือแม่
หน้าเหมือนพ่อ
ทำไมไม่ถามอ่ะ
เขินอยู่ ไม่ได้ไม่ได้แฟนเขานั่งหลีตาอยู่ข้างๆนะคะ
เยิ้มมากเป็นสายตาที่เยิ้มมาก
แต่ดีแล้วที่แม่หนูไม่ตั้งชื่อว่าแบตเตอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
โบรได <laughs> ชื่อน้องโบรไดเนี่ยเหรออ่ะ
คือเราเห็นคุณจากสื่อเนาะแล้วก็เท่าที่คุณอนุญาตให้เราเห็นเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก member ก็ดี non-member ก็ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคุณแบบ มีมุมแบบ สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอะไรเงี้ยเออตัวจริงในชีวิตจริงข้างนอกเป็นอย่างนี้ด้วยป่ะคะ
เป็นค่ะ
ทำไมต้องหันไปสบตา
ปกติ
สบตาฉันสบตาฉันสบตา
ฉันเอาอะไรมากั้นตรงนี้เลยได้ไหม อ่ะ อ่ะแล้วไงต่อ
เออแบบ เราอยากรู้ว่าแบบจริงๆคุณแบบเป็นเหมือนที่เราเห็นแบบในจอเลยไหมอะไรเงี้ยอืม
มันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยค่ะถ้าตอนเรียนก็อีกแบบนึงตอนเล่นก็อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือไปเรียน
พยาบาลค่ะ
พยาบาลใช่ไหม
ใช่
ในความเป็นแบบวงการพยาบาลอะไรเงี้ยเขาแบบเป็น feel ยังไงอะเพื่อนเพื่อนพยาบาล
เอ็มชอบผู้หญิงเยอะมากๆอ้าวนี่เรียนพยาบาลเฉยเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ตอบเลยค่ะ
เออเอออยากรู้
แต่พยาบาลนะชอบผู้หญิงเยอะแต่ส่วนมากจะเป็นทอมมากกว่า
อ่าโอเค
แนวนั้น
แบบแสดงออก
เป็นดี้เยอะ
เป็นทอมดี้
จริงเหรอ
ถ้าทอมก็คือ
โอเค
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เป็นทอมออกเลย
อ๋อ
ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นค่ะ
โอเค แล้วเปรอดเนื้อรอดตัวจากตรงนั้นมาสู่ตรงนี้ได้ยัง
หนู
น้องพูดเมื่อไหร่ว่ารอด
ไงคะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะต่อเลยค่ะ
เอออยากรู้อยากรู้
หนูไม่สนใจอะค่ะ ถ้าสมมติคนที่แบบเราชอบอะเห็นแป๊บเดียวมันก็จะรู้เลย แต่ว่าหนูไม่ค่อยมี
อืม
moment นั้น ก็เลยไม่ค่อยสนใจใคร
เขาจบเกียรตินิยม
อืม
อ่า
พยาบาลเกียรตินิยม
ค่ะ
มันต้องสอบ license ด้วยปะ
ใช่ค่ะแปดวิชา
คุณสอบ license มาแล้ว
สอบแล้วค่ะ
อธิบายความแตกต่างของแบบ rank ของพยาบาลให้ฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหม
ก็พยาบาลใช่ไหมปกติเรียน4 ปีแล้วพอจบ4 ปีเนี่ยมันก็จะมีสอบ license 8วิชา
อืม
ก็คือถ้ารอบแรกอะสอบผ่านแปด มันคือมันดีมากเลยค่ะถ้าสอบผ่าน8วิชาแต่ว่าการที่จะสอบผ่าน8อ่ะมันไม่จำเป็นว่าคุณเรียนเก่งได้เกรด4ได้เกรด2เนี่ยมันไม่จำเป็นคือมันมาวัดกันที่สอบผ่าน8หรือเปล่า
อืมอืม อืม อ่า
บางคนเรียนเก่งก็ใช่ว่าจะสอบผ่าน8รอบแรกอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือซึ่งคุณผ่าน
อืม ใช่ก็ผ่าน
ทำยังไงอ่ะ
ก็ถ้าเวลาตอนเรียนอ่ะหนูจะเป็นคนที่แบบตั้งใจมากๆจะเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
วิธีเรียน
อืม
ของเปคืออะไรก่อน
อืมอืม
วิธีเรียนของเปก็คือ ตอนเรียนในห้องอ่ะเปจะโฟกัสมากๆแล้วพอเราออกมาข้างนอกอ่ะเราไม่ต้องมาอ่านเพิ่มเลยก็ได้คือเราเข้าใจตั้งแต่ในห้องแล้ว
อ่า โอเคก็เหมือนคนเรียนเก่งหลายๆคนที่ตั้งใจเรียนในห้องให้เต็มที่
ใช่
อื
ใช่
แล้วก็รับเต็มที่แล้วเวลาสอบมันก็ไม่เหนื่อยกับการ
ม
ใช่ค่ะก็แค่มาอ่านแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยก็จำได้แล้วอะไรเงี้ย
มารื้อ อยากรู้ก่อนคืออันนี้เป็นเด็กสายศิลป์
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะมีตอนเด็กๆมี issue ว่าทุกคนวิทย์หมดเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
<laughs> ฉันจะศิลป์เพื่อ <laughs> แต่ว่าพอมาเจอทำงานที่เนี่ยใน Kloset เนี่ย เด็กสายวิทย์มาที่นี่ในปริมาณมากกว่าเด็กสายศิลป์นะคะ
อืม
ก็เลยอยากจะถามว่าทำไมเรียนวิทย์ เราเป็นเด็กลำพูนถูกไหม
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเรียนโรงเรียนหญิงล้วนไหมหรือสหะแล้วทำไมถึงเลือกเรียนสายวิทย์
หนูเรียนสหตลอดเลยค่ะก็คือเรียนซินเซิงเป็นโรงเรียนจีน
อืม
พ่ออยากให้เรียนภาษาจีนแต่ว่าพอเราก็ชอบนะภาษาจีนแต่ว่าแค่แบบไม่ตั้งใจเรียนเพราะว่ามันยาก
อ่า
ใช่แต่ว่าก็เรียนได้
โอเค
แล้วพอแบบมัธยมมสามอะไรเงี้ยมันก็ต้องเลือกสายใช่ไหมคะ แต่หนูว่าตอนแรกหนูอยากเรียนสายศิลป์เพราะหนูชอบภาษามากๆชอบภาษาอังกฤษภาษาจีนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หนูว่าชอบภาษาอังกฤษเพราะความฝันในวัยเด็กอะคืออยากเป็นแอร์ แต่ที่บ้านคือไม่เห็นด้วย
อ๋อ เพราะ
เพราะว่าพ่อบอกว่าแอร์อะมันเหมือนแบบ มันก็ดีได้เงินเยอะก็จริงแต่ว่าอายุ ทำงานนะคะมันไม่ยืนยาวเ
อ่า
โอเค
หมือนเขาบอกว่าเรียนอะไรก็ได้เป็นแอร์แบบเรียนอะไรก็เป็นแอร์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ก็เลยไปเรียนสายวิทย์เพื่อให้มีทางเลือกเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เรียนได้
เรียนได้
อืม
ฟิสิกส์เคมีชีวะ
เรียนได้
ชอบวิชาอะไรที่สุด
หนูชอบชีวะแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยชอบชีวะกับ
ก็คืออยู่นะ
แล้วเวลา
เคมี
อ่ะเคมีต้องมีท่องจำ ท่อง
ชอบ <laughs> ชอบแบบสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตอน
อืม
อ๋อ
เรียนชีวะก็ยิ่งชอบพวกเซลล์พวกอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ค่ะ ไม่มีคำถามค่ะหมดละไม่ get ไม่ get
แล้วทำไมถึงเลือกพยาบาลอ่ะ
คือตอนแรกอะหนูไม่รู้จะเรียนอะไรหนูอยากเป็นแอร์เหมือนกันแต่หนูก็คิดได้ว่าแบบเออเรียนพยาบาลเรียนอะไรก็เป็นแอร์ได้ถ้าเราแบบได้ภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่หนูว่าตอนแรกไม่ได้คิดจะเรียนพยาบาลแต่หนูคิดไปถึงว่าแบบจบมาแล้วขอให้มีงานทำให้มันมั่นคงอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าพยาบาลมันก็โอเค
อืม อืม อืม
แต่หนูก็ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้ไม่ชอบก็คือเรียนได้
อือหือ
ทำได้และทำได้ดีแต่ไม่ได้แปลว่าชอบ
อือหือ
ใช่
โอเคแต่ก็ประคองมาได้อย่างดี
อืม
จบได้เกียรตินิยม
ระหว่างเรียนมีเรื่องอะไรไหมเช่นชีวิตวัยเรียนพี่เนี่ยค่อนข้างจะ อินเดียนาโจนส์นะก็ระหว่างเรียนเราเป็นไงมั่ง
ตอนเรียนก็ปกติค่ะเหมือนเรียนพิเศษตอนเย็นไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ปกติ
โดดเรียนไหม
โดดค่ะ
ก็โดดเรียน
เหนือไปดูหนัง
อ่า
ที่โรบินสันให้พ่อมารับอะไรเงี้ย
เคยไหมเคยไหมคะ
ธรรมดา
บ่อย
อ๋ออันนี้บ่อยเลยแต่ก็เรียนรู้เรื่อง
บ่อย
แต่ไม่บ่อยนะ
รู้เรื่องหนูโดดส่วนมากจะโดดเรียนพิเศษมากกว่า
อื
อ่าเข้าเรียนตามปกติ
ม อือหือ
รู้สึกผิดไหมเวลาโดดเรียน
ไม่รู้สึกผิดค่ะแต่แค่เราตามไม่ทัน
อ่าคือเรา
ก็
cover ได้
ใช่
ตากล้องเคยโดดเรียนไหมคะ
ยิ้มกริ่ม
ค่ะ
หนูแบบเรียน The Brain ใช่ไหมคะแบบคอร์สแบบ9,000อะไรเงี้ยหนังสือ
The Brain ที่เป็นหน้าไอน์สไตน์อะนะ
The Brain ตรง่
ใช
ค่ะ
ใช่
เชียงใหม่อะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
แถววัดอะไรนะ
พระสิงห์
พระสิงห์
พระสิงห์ใช่หนูเรียนตรงนั้นหนูเรียนคอร์ส9,000เรียนคณิตศาสตร์ได้หนังสือมาประมาณ6-7เล่มหนูเรียน
งานพระสิงห์
ค่ะ
แค่2เล่มคอร์สนั้นนะ คือหนูทิ้งหมดเลย
เรา
<laughs> คือโดดเรียน
ทิ้งด้วยเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้นพอจำได้ไหม
คือคิดว่าเราไม่ถนัดกับการที่นั่งเรียนในคอม
เราเลือกแล้ว อืมอืม
เราชอบเรียนแบบตัวต่อตัว
อืม
อือหืออือหือ
มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็รู้สึกคิดผิด
อืม
ก็ทิ้งซะ
ก็เลยทิ้ง
อืมแต่ผลสอบหรืออะไรก็เรียบร้อยดี
อืม
คณิตศาสตร์ก็โอเคค่ะไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็โอเค
เออ มีเพื่อนที่ ดูแลกัน สมัยเรียนเป็น buddy กัน แล้ว มีจุดหักเหหรือว่ามีเรื่องที่ประทับใจเกี่ยวกับเพื่อนไหมที่ทำให้เราแบบ เออเนี่ยคนเนี้ยทำให้เราเปลี่ยนวิธีคิดหรือวิธีใช้ชีวิต หรือว่าแบบไปโดดเรียนกันเถอะเฮ้ไปโดดเรียนดูหนังกันหมดเลยอย่างนี้
ของถ้าเป็นมัธยมอะของหนูจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าช่วยเรียนช่วยกันเรียนแล้วก็ช่วยกันโดด
ค่ะ อ่าโอเค
อืม
แล้ว เหมือนแบบทุกคนเหมือน
พร้อมตายด้วยกันอ่ะอ่าอ่า
ใช่ เรียนแบบโอ๊ยพอแล้วอะเรียนแบบเอยไป hang out บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคกันแต่ว่ามันอยู่ในจุดที่ทุกคนรู้ตัวเองรู้แบบว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม คือทุกคนเอาตัวรอด
ใช่ค่ะแต่ถ้ามหาลัยอย่างเงี้ย
อ่า
หนูจะบงการชีวิตตัวเองคนเดียวเลยเหมือนหนูประมาณว่าหนูแบบเป็นที่พึ่งให้คนอื่นซะมากกว่า
อืม คือเพื่อนลอกกันบ้านว่ากันเถอะอ่า
ก็แนวนั้นค่ะ
แล้วเราเคยลอกเพื่อนไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลย ก็คือคิดว่าเวลาเราเรียนอย่างเงี้ยงานเดี่ยวงานเดี่ยวอะไรเงี้ยหนูโอเคหนูทำสบายๆแต่ว่าหนูจะเครียดกับงานกลุ่มมาก
เพราะ
เพราะว่าต้องแบบบอกเพื่อนคนนั้นคนนี้ทำนู้นทำนี้แต่บางคนก็แบบไม่โอเคที่เราแบบไป cover เขาเกินไปแต่ด้วยความที่เรา strict เรื่องการเรียน
อ่า
เพื่อนมันก็จะมีบ้างที่เพื่อนแบบไม่ค่อยพอใจแต่ว่าเราพยายาม
อ่าฮะ
แบบ soft ๆอะไรเงี้ยค่ะแต่คืองานทุกอย่างก็คือออกมาดีหมดอะไรเงี้ย
อ่า อ่าเป็นคุณคุณทำไงเพื่อนในกลุ่มไม่ทำงานหรือว่าตามคุณไม่ทัน
dynamic ในกลุ่มเนี่ยเอาจริงๆเราไม่ได้รับตำแหน่งเป็นคน manage งาน เราจะเป็นคนที่อยู่ในคืนสุดท้าย ทำ present
คืนปั่น
คืนปั่นคือดึงจากทุกคนมารีดจากทุกคนมาเราก็ต้องทำ
อ่า
present จบในตัวเองเลย
อ๋อ
เราเนี่ยจะเป็นแบบนั่นแหละค่ะอาชญาข้ามคืน
เก่งจังเลยอ่ะ
ไม่มันไม่ได้ดีเลย
เฮ้ยทุกคนเป็นคนดี
มันไม่ได้ดี
มันเหนื่อย
มากเลยอ่ะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมากแต่ว่าตอนที่เริ่มขึ้นมาตั้งเป็นคนแรกเนี่ยจะไม่ใช่เรา
อ่า
จะเป็นคนอื่นที่คอยแบบชี้ว่าใครต้องทำอะไร
ไม่มีใครจ่ายเงินใครเพื่อทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้ ไม่มีเนาะอ๋อเหมือนกันก็ไม่ทำเหมือนกันเขาไม่ทำกัน
เราก็ขี้เกียจ
ใช่เออจริงใช่ไม่อันนี้ส่วนใหญ่คือถ้าไม่ทำไม่ทำบอกเลยว่าใครไม่ทำแล้วใครจะทำบอกจะได้ทำแค่นั้นแล้วถ้าไม่ทำไปทั้งกลุ่มเดี๋ยวทำเองคนเดียวสบายใจกว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้น
ใช่ หนูก็เป็นอย่างนั้น
เราจะไม่ปั่นข้ามคืน เพราะว่าเราเล่นเกมค่ะ
คะแนนล่ะ
ก็ตื่นสายไปเรียนไม่ทันลืม present พูดเพื่อ
อืม
ค่ะเป้ สิ่งใดอีกที่อยากจะคุยกับน้อง
ก็
จริงๆ list มาประมาณ
นั่นสิ
หนึ่งศิลาจารึกนะคะ ได้ค่ะ
คาดจำได้
มีเรื่องอยากเล่าอีกไหมหลัง
ไม่ทำไมรู้สึกเครียดจัง
เยอะ
จากที่
เลย
แยะอุ้ยยังไม่ถึงหัวข้ออะไรที่ให้มาไม่เห็นจะมีเลย
หลัง
แต่ส่วนมากเหมือนหนักไปเรื่องการเรียน
อืมอืมอืม